ผมดูอย่างเนี้ยอย่างอาการของพี่เนี่ยมาเนี่ยผมผมว่านวดครั้งแรกเนี่ย มันเห็นผล
มันเห็นผลนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหรอกก็นัดครั้งต่อไปได้เลย
มันมาเห็นผลได้ มันมันเห็นผลแน่นอนนะฮะแต่ในการนวดเนี่ยมันจะไปปรับทำให้ระบบอื่นๆเนี่ยดีขึ้น
ปรับสมดุลโอเคดีขึ้น
ให้เกิดความสมดุล เขาชอบพูดกันว่านวดแล้วเจ็บ โอเค นวดแล้วมันจะเจ็บเฉพาะจุดที่เรามีปัญหา
จุดที่เรามีปัญหา
ใช่ก็อย่างเงี้ยของพี่นวดแค่เจ็บไม่กี่จุด แต่จุดอื่นที่เราไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็จะรู้สึกสบายโล่งขึ้น
สบาย ก็อยากจะให้เขานวด
อ่า
ยาวๆนานๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
แต่พอจุดที่เจ็บแล้วอุ้ย
แป๊บเดียวเออแต่มันไม่ได้
ขอเลื่อนเลื่อนไปจุดอื่นมันไม่ได้หมอก็
มันไม่ได้ใช่
ย้ำอยู่กับที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
แต่แต่เหมือนกับตัวเนี้ยผมก็พยายามจะนวด เท่าที่ทนได้เราก็จะไม่นวดแบบอุ้ยเจ็บแบบเต็มที่ว่าใช่
ขาดใจเหมือนจะขาดใจ
ไม่ได้
เจ็บพวกนี้เจ็บจะขาดใจนะคะ เจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บอะไรเนี่ย โอ้โห เจ็บจริงๆ
ไม่ พี่รู้ว่าการเจ็บอย่างเงี้ยเจ็บจะขาดใจ แต่ด้วยศาสตร์ตัวเนี้ยถ้าพี่นวดไปแล้วเนี่ย ถ้าเจ็บแล้วหลังจากเราปล่อยมือจากจุดนั้นแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่า โล่งขึ้น มันจะมันจะรู้สึกแบบเบาขึ้นในในจุดนั้นนั่นนะฮะ มันจะไม่เจ็บแบบ เขาเรียกว่าคือเจ็บแบบเจ็บแล้วก็ยังเจ็บค้างอยู่มันมันจะไม่มันจะรู้สึกแค่เจ็บช่วงที่เราเราทำการนวด
เราเราเราไป จับ
ใช่เนี่ยอย่างเนี้ยกดอย่างเงี้ยมันจะเจ็บแต่เวลาเราปล่อยนิ้วมือแล้วมันจะรู้สึกโล่งขึ้นใช่
กดอยู่ เพราะ มันก็ไม่มีอะไร
แต่ส่วนมาก ลูกค้าที่มาหาผมเนี่ยคือหนึ่ง จะจะบอกต่อก็คือคนไข้ที่นวดไปแล้วนะที่นวดไปแล้วเขาก็จะบอกต่อก็ก็มีพี่อยู่คนหนึ่งที่รู้จัก จะบอกต่อให้คนนู้นคนนี้มานวดเลยเนี่ยผมก็บอกว่าคือคนนั้นเขาเขาเป็นคือ เขาจะปวดสะโพกแล้วเขาเดินแล้วขากระเพก เดินแล้วขากระเพกเลยนะฮะ เขามานวดครั้งเดียวแล้วดีขึ้น เท่านั้นน่ะเขาไปบอกต่อ ผมก็บอกว่าพี่พี่อย่าไปบอกอย่างนั้น
เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวคนก็จะยึดใช่เดี๋ยวคนก็จะยึดว่ามันนวดกับผมแล้วจะต้องนวดแล้วต้องดีขึ้นหายเลยในครั้งแรกไม่ได้
อาการ อาการพื้นฐานมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพียงแต่อาจจะ สาเหตุมันจะเดินเหมือนกันคล้ายกันแล้วคุณก็ไป
ใช่ นั่นน่ะ แต่พี่คนนี้เขาไม่ไงเขาบอกเขาเขาคล้ายแบบพี่นะคือเขา ชอบนวด แล้วเขาก็ไปมาหลายที่นั่นนะฮะ จนจนแบบไปจนเขามีปัญหา
เนี่ยเหมือนพี่เนี่ยไปไปจนมีปัญหา
แล้วก็ นวด
มีปัญหาก็ต้องก็เจออาจารย์แก้ ก็โอเคแล้ว ตอนนี้ก็จบแล้ว อยู่
แต่เวลาพี่มาเจอผมแล้วเนี่ย เหมือนกับได้เสวยบุญในผลบุญที่ได้ทำมา เท่านั้นนะโอ้ย ลูกค้าหัวเราะทุกราย ก็แบบ
ก็ถึงจุดยังไงคะ
อาจารย์เออ
กรรมเราหมดแล้วเราก็จะเจอทางสว่าง เอ้ย
ใช่ นั่นน่ะ เขาก็หัวเราะเขาบอก
อือฮึ
อุ้ย อาจารย์เอาเอาอะไรมาพูด
ไม่เครียดอืม
เอามาไม่ให้เครียด
อันนี้บอกธรรมะธรรมชาติ บอกว่าธรรมชาติเรา
ใช่ ผมก็บอกว่า เอ้า ถ้ายิ่งนวดยิ่งเครียดแล้วเนี่ย โอ้ย ยิ่ง ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่
ยิ่งไปยิ่งเป็นใหญ่ นวดแล้วเจ็บว่าจิตใจมันถูก
แต่แต่ แต่นวดกับผมเนี่ย อย่าถือสาอะไรมาก ผม ผมก็จะพูดอย่างเงี้ยนะ พูด คือเราพูดให้ ให้เหมือนกับ ให้เขาเนี่ยพยายามห่างจากอาการเจ็บ เหมือนกับมีการตอบโต้ มีการพูดกันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะฮะ ให้ เพราะไม่งั้นเนี่ย ใจเขาจะจดจ่ออย่างเนี้ย
จดจ่ออยู่ตรงที่ที่หมอจับอย่างเงี้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจ็บแล้ว
เนี่ยเจ็บนิดนึง เนี่ยเนี่ยมันเจ็บแน่ๆ
เจ็บรอเจ็บรอแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เนี่ยเนี่ยมันเจ็บแน่ๆเลยเนี่ย
อืม เจ็บ
เนี่ย
แต่ถ้าพูดไปก็จะหมอทำก็เพลิน
เพราะอะไร ถ้าเกิดพูดไปด้วยอะไรไปด้วย มันก็เพลิน มันก็จะรู้สึกคืออาการเจ็บมันก็จะลดน้อยลง
แต่ตรงนั้นมันเจ็บจริง เพราะว่าตรงนั้นมันมัน
อันนี้เกี่ยวกับคอท้ายทอย
ใช่เจ็บจริง เจ็บเห็นดาวเคียงเดือนเลยอ่ะ
<laughs>
อืมโอ้ไปที่นี้แต่หาเจ็บเลยค่ะ
อันนี้เกี่ยวกับคอ เห็นนะ ผมอุตส่าห์บอกว่าเจ็บนิดเดียว อ่ะ ถ้าเกิดอยู่ๆไปนวดแล้วบอก อุ้ยเนี่ยเจ็บเยอะเลย อุ้ย เดี๋ยวคนไข้ เดี๋ยวลูกค้ายิ่งบอก โอ้ยเจ็บมากเลยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้เจ็บมาก แต่เจ็บ เจ็บอะคือเจ็บ เจ็บก็คือเจ็บอะค่ะอือฮึ
นั่นนะฮะ
นิดเดียวของหมอกับเดียวของคนไข้นี่ผิดกันนะฮะ
ผมผม ไม่ ธรรมดาผมจะไม่พูดไง ถ้าพูดเจ็บ เดี๋ยวคนไข้ก็จะเจ็บไปด้วย
ก็จะเจ็บไปก่อนละ เจ็บไปเยอะๆก่อนละ
ลูกลูกลูกค้าก็จะเจ็บ ผมก็จะพูดว่าเนี่ยเจ็บนิดนึงเขาบอกอย่างนั้น อาจารย์ไม่มาเป็นเขาอาจจะได้รู้ว่าไอ้เจ็บนิดนึงของอาจารย์น่ะมันแค่ไหน
ใช่ เจ็บไม่นิดหรอกพี่ก็บอกแล้วว่าไม่นิดแล้วล่ะค่ะ เจ็บอะเจ็บไม่นิดละอืม
เพราะอย่างในการนวดเนี่ย ของผมนวดครั้งนึงเนี่ย มันจะไปปรับตั้งแต่ศีรษะจดเท้านะฮะ แล้วก็จะเราก็จะไปเน้นอาการที่คนผู้ถูกนวดเนี่ยมีปัญหา แล้วก็จะเน้นอาการนั้นเข้าไปเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเรานวดเนี่ย มัน มันจะรู้สึกว่าเรานวดแล้ว เออ ระบบร่างกายมันเบาสบายขึ้นนะฮะ สมมติพี่ยืนอย่างนี้ก่อนที่จะยืนอย่างเงี้ยสมมติพี่นั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมก่อนที่จะยืนอย่างเงี้ย
อืม
พี่ขยับขาให้เสมอไหล่ก่อน
อ๋อเหรอคะเมื่อกี้พอลุกเหวี่ยงตรงนั้นขึ้นมาก็ขึ้นเลยอืม
อ่า นั่นน่ะพี่พี่ขยับขาเสมอไหล่แล้วพี่ลุกขึ้น ลุกขึ้นท่านี้ปุ๊บนับหนึ่งถึงสิบ
มันจะได้มีน้ำหนัก อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วค่อยก้าวเดิน
ค่อยก้าว
อ่าพี่ก็เดิน
เดินได้หรือยังคะ
พี่เดินดูปกติธรรมดาเลย
โอ้มัน มันไม่หนักหนัก
เพราะเพราะไม่ด้วยตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าที่ผมไม่กล้าเน้นมากเนี่ย เพราะด้วยจุดของตะตุ่มที่ที่พี่มีปัญหาเนี่ย
อือหือ
ถ้าเราเน้นมากเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเจ็บ
มันจะเกิดการคล้ายระบมแล้วบางคนเนี่ยเลือดลมเดินไม่ดีปุ๊บมันจะบวม เพราะฉะนั้นผมก็เลยคือคือไม่ไม่เน้นมากแต่คือเหมือนกับให้ให้ทุเลาให้ทุเลาว่า
ให้ทุเลาค่ะ
นวดแล้วให้ให้เห็น
ค่อยๆ
ว่าอาการมันดีขึ้นอ่า
ค่อยๆดีขึ้นอืม
ถ้าอย่างเงี้ยพี่ก็อาจจะ ตอนเย็นหรืออะไรก็ได้พี่ก็เป็นนวดตัวเอง เป็นนวดตัวเองได้ก็คือใต้ตะตุ่มอืม
คือคือตอนเนี้ยคืออย่าให้มันหนักบ้างอ่ะแค่นั้นอ่ะอืม
อ่า ก็เนี่ยตอนนี้พี่ก็รู้สึกเบาขึ้นป่ะ
เบาขึ้นกว่าเดิม